สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Venier-Thai Channel อีกครั้งครับ วันนี้มีคำถามมาถาม ว่าถ้าสมมุติว่าเรามีเซ็นเซอร์ที่เป็นแบบชนิดมีสายอยู่แล้วนะครับ แล้วถ้าเราอยากจะซื้อเซ็นเซอร์เพิ่มเนี่ย เราซื้อเซ็นเซอร์แบบไร้สาย แล้วมันจะเชื่อมต่อพร้อมกันได้ไหม วันนี้ผมจะมาลองทดลองให้ดูนะครับ ทำให้ดูนะครับ อันนี้เป็นเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ วัดอุณหภูมินะครับ แบบมีสายแบบพื้นฐานของเรานะครับ ผมจะลองเสียบไปที่ตัว Data Logger LabQuest นะครับนะฮะอุณหภูมิขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเชื่อมต่อกับเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ไร้สายนะครับ ครั้งแรกผมเปิดเครื่องก่อนเปิดเครื่องเรียบร้อยนะครับ ไฟสีแดงสถานะว่าเปิดเครื่องเรียบร้อยครับ ยังไม่ได้เชื่อมต่อ ผมก็ไปที่เซนเซอร์นะครับ แล้วก็ไปที่ Wireless Device Setup Go Direct ครับ ก็จะเห็นชื่อเซนเซอร์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ เรื่องโค้ดเคยบอกไปในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ให้สังเกตตรงบาร์โค้ดตรงนี้ครับ อาจจะเบลอๆหน่อยครับ กดไปที่ตัวนี้แล้วก็โอเคครับ รอสักครู่นะครับ ดูซิว่ามันจะเชื่อมต่อพร้อมกันได้ไหม นี่ครับ ขึ้นมาแล้วครับนะครับ ก็จะบอกว่า ซี เอช หนึ่ง ก็คือตัวนี้นะครับ เราเสียไว้ที่ช่องแรก ช่องที่หนึ่งนะครับ เป็นอุณหภูมิ ส่วนอีกอันนึงเป็น จี ดี เอ็กซ์ นี่นะครับ เป็นโค้ด temperature ก็เป็นตัวนี้ เป็นตัวนี้นะครับ นะครับ สังเกตสถานะไฟของตัวเซ็นเซอร์ไร้สายเนี่ยจะกลายเป็นสีเขียว ก็คือมันได้เชื่อมต่อกับตัว Data Logger เรียบร้อยแล้วนะครับก็ตอบข้อสงสัยนะครับว่าถ้าซื้อสองอย่างไม่เหมือนกัน แล้วมันใช้งานร่วมกันได้ไหมนะครับคำตอบก็คือใช้งานได้นะครับ ก็วันนี้เป็นคลิปสั้นๆครับผมก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ